เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย จึงได้จัดทำกิจกรรมดีๆ ภายใต้แนวคิด หกสิบ เรื่องราว หกสิบ ความดี กับนมดีสังคมดี ถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับกิจกรรม หกพัน เรื่องราวความดี ผ่านเว็บไซต์ไทย denmark แฟนคลับ เพื่อมุ่งเน้นและจุดประกายการทำความดีบนโลกสังคมออนไลน์ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมาเขียนบอกเล่าเรื่องราวความดีได้ในสองรูปแบบ คือ การเขียนเรื่องราวความดีที่ตนเองทำมาแล้ว และการเขียนเรื่องราวความดีที่คิดจะทำ โดย หกพัน คนแรกที่มาเขียนเรื่องราวความดี จะได้รับสายรัดข้อมือ wristband และกิจกรรมช่วยเหลือกลุ่มจิตอาสา หกสิบ โครงการการทำความดี โดยกิจกรรมนี้เปิดกว้างให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี พร้อมทั้งจัดทำหนังสือ อีบุ๊ก ซึ่งรวบรวม หกสิบ เรื่องราว หกสิบ ความดี ถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตลอดจนการจัดกิจกรรมการเดินรณรงค์ทำความดี เพื่อมุ่งเน้นส่งเสริมให้ทุกคนร่วมกันทำความดี รวมถึงการนำเสนอความดีผ่านไวรัลคลิป เพื่อให้เกิดความตระหนักในการทำความดี เรื่องง่ายๆที่ทุกคนอาจมองข้ามไปนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมแฟลชม็อบ เพื่อกระตุ้นและเชิญชวนให้ทุกคนทำความดี อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังและส่งเสริมให้ทุกคนทำความดี เพราะเราเชื่อว่าการทำความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถกระทำได้ แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถรวมเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้